ท่านผู้ชมครับ ผมเจอสูตรใหม่ของลงโซโล่ไอฮาโลวีนนะครับ ใช้ 2 ตัวชนะเลย ก็เดี๋ยวไปดูกันในเกมเลยนะครับว่าผมใช้ 2 ตัวไหนเพื่อที่จะชนะ อ๋อแล้วก็นี่คือแผนผังนะครับสำหรับ 2 ตัวนั้นนะก็ท่านผู้ชมน่าจะรู้แล้วแหละว่าตัวอะไรนะ ก็ไปเจอกันในเกมเลยครับเอาล่ะแล้วก็มาอยู่กันในเกมแล้วนะ ซึ่งผมไม่อยากจะเชื่อว่ามันเป็นไปได้ด้วยนะ ว่า 2 ตัวนี้เฮลิคอปเตอร์กับ Slammer ถล่มบอสได้ง่ายๆเลยท่านผู้ชม ไม่ยากเลย ผมโชว์วิธีแล้วก็ไม่ยาก มีแค่ไม่กี่ขั้นตอนเท่านั้นเองครับ ขั้นตอนแรกให้เราเอาเฮลิคอปเตอร์แค่นั้นแหละ รอเฮลิคอปเตอร์ก่อนครับ จนมากๆเลยตอนเนี้ยโน้ถ้าใครมี auto skip ก็เปิดได้นะ เปิด auto skip แค่ถึง wave 3นะครับ โอเคแล้วก็ปิด จากนั้นอัพเฮลิคอปเตอร์ให้เป็น 1-1 นะครับ นี่คืองานของเรานะครับ Come here โอเค ตัวบินจะมาแล้วนะ อาจจะมีเฮลิคอปเตอร์ทันนะท่านผู้ชมแต่ตอนนี้เราต้องรออัพนะครับ skip ได้นะ ไม่ได้ทรมานอะไรขนาดนั้นนะครับ ยิงมันเฮลิคอปเตอร์ Kill them all ขยับอัพวงแล้ว อัพให้เป็น 1-2 นะครับ skip เลยนะ โอเค ง่ายๆ สบายๆ นะครับ เรียบร้อย มันก็ต่อไปเราเอา Slammer ตรงนี้นะครับ สองสามตัวนับให้เป็นสองสาสองสองเฮ้ย2 4มันรอยาวๆนะท่านผู้ชมจนอยู่ตอนนี้ one by one นะครับ damage มันแรงไงประเด็นอะคือ Slammer เอามาใช้ได้เพราะว่ามัน stun แล้ว damage แรงด้วย โคตรสุดยอดโคตรสุดยอดอะถ้าใช้กูกันเนอร์ก็ใช้ได้ แต่มัน damage มันไม่ค่อยแรงไง ครับละ ดูดิ damage โคตรแรงอะ ดู damage ดิมันทุบเรื่อยๆนี่มันเลือดแดงแล้วอะ ย้ายอะ น่ะ ให้ Slammer ทุบแค่นั้นมันก็จะเลือดแดงแล้ว ไม่ผมเผลอกดกากบาทผมจะกด skip oh my god โอเคแล้วอีกตัวหนึ่งนับตรงนี้นะ โดน ทุบมัน ทุบมัน อูนู ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวมันก็หาย แค่เราต้องตามไปยิงนะท่านผู้ชม ทุบมัน ทุบมัน ตรงนี้ให้ Slammer จัดการนะครับ ทุบมัน Slammer ทุบมัน จะฆ่ามันตายเองแล้วอะ ต่อไปเราเอาเฮลิคอปเตอร์ให้เป็น 2-2 เลยนะ กลับมาก่อนกลับมาก่อน ผมเผลอกดเลย โอเคอัปเกรดแล้วครับ แล้วก็เอาเฮลิคอปเตอร์ของเราให้เป็น อีกตัวหนึ่งนะ อีกตัวหนึ่งนะให้เป็น 2-2 เหมือนตัวแรกนะ เราได้ 2-2 แล้วเราก็อัพเป็น 3-2 เลยนะครับ one by one นะท่านผู้ชม ลองระวังในตัวนี้กัน มีเฮลิคอปเตอร์ตัวไหนสักตัวหนึ่งโดนนั่นแหละ โดนแค่ตัวเดียวนะครับ อ้าวเฮ้ยโดน2ตัวเลย The hell ทำไมข้างนั้นโดนตัวเดียววะ เกม โอเค skip แล้วครับ ไปเร็วเฮลิคอปเตอร์ไปยิงมันลูกพ่อ อันนี้มี Slammer 3ตัวไม่ต้องกลัวเลยแล้วนะ แต่ละตัว damage นี่ก็โคตรแรง Slammer เนี่ย <laughs> damage 85มันทุบตัวเนี้ย เนี่ยเกาะหายเลย มันทุบแรงมากอะแล้วก็มี stun ด้วย สุดยอดสุดยอด ข้ามัน โอเค ตัวหนึ่งนะครับ โอเค แล้วก็ปล่อยไปเลย ต่อไปเราเอา Slammer 4ตัวนะครับให้เป็น 2-4 นะครับ เพราะยังไงเดี๋ยว wave นี้มันได้ตังค์เยอะอยู่แล้ว one by one นะท่านผู้ชม ตายจะตายแล้วน่ะ โดนเฮลิคอปเตอร์เล่นงาน โอเค จะได้เห็นรอบๆนะครับ จะตายแล้ว จะตายแล้ว <laughs> Vine Golem จะตายแล้วอะ โอเค ตายแล้วครับ ตายแล้ว ทุบมัน ทุบมันลูกพ่อ ทุบมัน อัดหัวมัน แล้วมาทุบมัน เดี๋ยวท่านผู้ชมจะเห็น เดี๋ยวท่านผู้ชมจะเห็นบอสที่ตายง่ายที่สุดในโลก ตายเร็วมากอะ มันจะตายแล้วเนี่ย โอเค แล้วก็ตัวสุดท้าย โอ้ วางพลาด วางใกล้ๆทาง โอเค skip เลยครับ หลังจากนั้นให้เราเอาเฮลิคอปเตอร์อีกแปดตัวนะครับ อีก ไม่ใช่ นี่ หกตัวนะ ให้เป็น 3-2 นะครับ ก็นั่นแหละ ยาวๆนะท่านผู้ชม ยาวๆครับ งานนี้ยาวๆ ทุบมัน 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 มันจะจน wave แรกๆหน่อย แต่พอหลังๆไปเราเริ่มรวยละ รวย รวยจริงๆอะ โอ้ เสกล็อตสองมาครับ เสกตัวนี้ไปยิงงานได้นะ Vine Golem โอเค ขอเงินหน่อยได้ไหมจ้า นะจ๊ะ เมื่อกี้มีแม่มานี่ ตาย โอ้ เดี๋ยวยังไง Vine Golem ก็ตายครับ ไม่ต้องห่วง โอเค สามตัว ตัวที่สี่ ครึ่งทางแล้วนะคุณผู้ชม ครึ่งทาง หนทางอีกยาวไกลครับท่านผู้ชม มาได้ครึ่งทางละ เลือดเหลือ 1,000 ผมกด skip ได้เลย โอเค มาแล้ว มาแล้ว ตาย โอเค เรียบร้อย เงินนิดนึง นิดนึง นิดนึงได้ไหม นิดเดียวขอร้อง สวยสมมติอย่างนั้นแหละ โอเค นะครับ เก็บเงิน 28,000 กัน จะได้อัพทีเดียว โอเค ตาย ถึงแม้ Slammer เราจะโดนไอ้ Flying Pumpkin พุ่งเข้าชนนะ มันก็ไม่เป็นไร เลือดมัน ดูเลือดมาดิ โคตรเยอะ เดี๋ยวมีเว็บปั๊มตังของพวกเรานะครับ เว็บปั๊มตัง แปดสวย โอเค กี่ตัวละ ห้าตัวละครับ ไม่ หกตัวละ สองตัวสุดท้าย Slammer เอามาเพื่อ stun โดยเฉพาะเนี่ย แล้วอัพ max คือแบบ 206 damage อะ โคตรแรง นิดเดียว นิดเดียว ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้าย วาย golem ออกมาเยอะไม่มีปัญหาครับ มันไม่โดน stun เห็นแล้วอะ เมื่อกี้ตัวเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดตัว โอ้ สบายสบาย โอเค ร่วงไปรับหนึ่งตัว พี่ชายให้เงินผมหน่อย 28,000 พี่ชาย ขอเงินได้ไหม โอเค ร่วงไปอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัววิ่งเร็วมา ตัววิ่งเร็วมา โอเค ตาย 28,000 สวย นอกจากนั้นให้เราเอา Slammer สองตัวนี้ให้เป็น level max นะครับ Slammer สามตัวนะครับ ให้เป็น level max ตรงนี้ เอ้ย สองตัว พูดผิด ตรงนี้นะครับ สองตัวนี้นะ มันเป็นตัวทับหน้าด้วยไง ต้องเอาให้มัน max เลยนะครับ นี่เลยเราก็จะชิวๆแล้ว Come on สองตัวสุดท้ายครับคุณผู้ชม โอเค แล้ว max สองตัวนี้ที่เหลือแล้วก็ max เฮลิคอปเตอร์นั่นแหละ มีกี่ขั้นตอนผมขอนับดูก่อนนะ มีเฮลิคอปเตอร์ Slammer เฮลิคอปเตอร์ Slammer ดูนะ เฮลิคอปเตอร์ หนึ่ง สอง ก็ Slammer สามตัว สอง สี่ ก็เฮลิคอปเตอร์อีกตัวหนึ่ง หนึ่ง สอง แล้วก็อัพ แล้วก็ Slammer สอง สี่ แล้วก็เฮลิคอปเตอร์ แล้วก็ Slammer เดี๋ยว เฮลิคอปเตอร์ Slammer แล้วก็เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ สาม สอง แล้วก็ Slammer แล้วก็เฮลิคอปเตอร์ แล้วก็ Slammer เจ็ดขั้นตอน เค อัพละ ผมจะอัพเป็น 4-2 ก่อนนะท่านผู้ชม damage จะได้แรงๆครับ พวกนี้จะได้ตายง่ายๆนะ เพราะมันมี Hellfire Missile ด้วยนะครับ Skip เลย เฮลิคอปเตอร์บุกโลกนะท่านผู้ชมดูดิโคตรเยอะ แต่เราอย่าเพิ่งเอาตัว skip นะไอผู้ไซส์นี่มานะ ตัวนี้เลือดมันเยอะครับ 19,000 แล้วก็กวนตีนด้วย เกาะก็เยอะเลือดก็เยอะ ตีซะง่ายๆเลยประมาณ 20,000 กว่า 20,000 25,000 26,000 27,000ประมาณนั้น 19,000 บวก 8,000เอานะผมขอคิดเลขกันนะ 19,000 บวก 8,000 ก็ประมาณ 27,500 ประมาณนั้นอ่ะ โอ้ยตัวนี้มาโทโมโต้ไม่ใช่เปล่าวะ เทอร์โม Tormentor Tormentor ผมอ่านชื่อเป็นโทโมโต้ what the hell นี่ไม่ใช่ Tormentor ผมอ่านชื่อว่าโทโมโต้ what the hell man โอ้โห อ๋อไอ Tormentor ตัวมากินไอ Tormentor นะครับ มันเลือดเท่ากับไอวาน golem นะ แล้วมันตายเร็วขนาดนั้นแสดงว่าวาน golem ก็ประมาณนั้นแหละ แต่แค่วาน golem เกาะเยอะกว่านิดหน่อย wave นี้ skip ได้ wave นี้สบายๆนะ มีแค่พกตัวบินนะ ให้ผมอัพ ให้ผมอัพเถอะ วันนี้มาครับไม่ต้องห่วงนะ Slammer เราเลือดเยอะมันไม่เป็นไรอยู่แล้วครับ ตันมัน 7,500นะ Coffin Head เลือดน้อยกว่าไอโทมันเลือดน้อยกว่าไอ แอมโพไซอีกอะ เฮ้ย 75,000ป่ะเออ 75,000เลือดเยอะกว่า หนึ่งเป็น 7,500เคย skip เลย ลงมัน เดี๋ยวมันจะเสกมาอีกนะซึ่งไม่เป็นไรนะพวกนี้เลือดไม่ค่อยเยอะ ตายหมดละ แค่ตัวพวกแดงนะครับ ผู้ไซ โอเคตัวสุดท้าย Slammer เราไม่ตายสักตัวเลยนะ โคตรถึก Slammer MVP นะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า มี10ตัวนะแล้วมันจำได้ผมฆ่าไปอีกตัวหนึ่ง10ตัวครบ ตาย มาอย่างนี้มันตายอยู่แล้วนะครับ โอ้นาฬิกามันดังอะไรอีกแล้ว Shut up Shut up Shut up เออกว่าจะหยุดดัง ผมใช้ตายนะครับ ถ้ามันเลือดส้มก็โอเค skip ได้เลยครับ ตายง่ายโอเคเรียบร้อย จะ max แล้ว190,000แล้ว190,000แล้วครับ Fire in the hole พวกนี้มาไม่เป็นไรนะมาแค่2ตัวนะครับมาแค่3ตัวถึงแม้มันจะดันไปไกลหน่อยแต่ไม่เป็นไร มันจะได้เฮลิคอปเตอร์ up max นั่นแหละ นั่นคือข้อดีครับ Give me my money right here and right now. Give me พักไปไกลหน่อยนะ max แล้ว1ตัว เลือด 15,000 นะ แล้วเนี่ยพุ่งชาร์จเนี่ยพุ่งชาร์จ โอ้ wave นี้ง่ายครับ ไม่ยาก wave นี้ไม่ยากตัวอะไร อ๋อไอแอปเปิลไซด์ เดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะ ดูตัวบินนะ <laughs> Disintegrate หายไปจากโลก ตายโคตรเร็วอะ ยิงมันก็เร็ว โอ้โหโอ้โห เลือดหายไปเป็นน้ำแล้วครับพี่ชาย skip ได้นะ wave นี้สบายๆนะครับไม่ยากไม่ยาก wave นี้ก็ skip ได้นะครับมีแค่ตัวบินอะ spawn camp อะ spawn camp นะผู้ชม spawn camp <laughs> spawn camp แล้ว wave 25 wave 25ก็ไม่ยากมีแค่ตัว buff speed เท่านั้นแหละไอ้ตัวนี้ ถ้าไปสวิชนะครับที่มันแบบค่อนข้างจะ น่ากลัวหน่อยเพราะมัน buff speed นะครับ มา buff speed ทำมาแกเห็นไหมมา buff speed นะครับ แล้ว buff speed เท่าไหร่ โอ้ไม่มีเอฟเฟกต์เยอะเกินมันทะลุหน้าจอผมอะ โคตรสุดหรือ 80,000 นะ มันก็ตายละ max แล้วโอ้ตายแล้วเหรอ โอ้ตายเร็วจัง ไป skip เลยครับ มา คุณผู้ชม อัดบอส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  เร็วเร็วเร็ว ไปรีบไปรีบไปรีบไป Come on fast come on โอเค จริงๆผมต้องอยู่แบบใกล้ๆฐานนะแต่นี้ผมอยู่ไกลหน่อย ก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเค แค่ตัวสุดท้ายที่ยังไม่ได้อัพ Fire โอเค จากนั้นก็ถล่มบอสเลยครับ ถล่มบอสเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แปด ทำแม็กหมดละ ถล่มบอส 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 ท่านผู้ชมดูเลือดบอสดิ แทบจะไม่เหลือ โอ้ ฐานโดน โอเค เรียบร้อย ตายห่าแล้ว โคตร easy อ่ะ โคตร easy บอสโคตรง่าย <laughs> 1 ล้านเหรอจ๊ะ โอเค เรียบร้อยครับ ตายหมดละ โอเค Coffin Head โอเค เรียบร้อย Coffin Head ชนะแล้วครับ ให้มันเสียเหมือนกัน ชนะแล้วท่านผู้ชม easy สองตัวง่ายๆครับ ไม่ยาก ก็ขอขอบคุณที่ดูคลิปนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย